อ่ะ นี่เพนกวินอะไรเนี่ย เดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม ยังไง ยังไง ถ้าเปลี่ยนให้แม่งวิ่งแม่งจะไวกว่านี้ป่าวะ จะโหลดไวกว่านี้ป่ะเนี่ย อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเล็บนะครับ กับช่องเฮียปัก Channel ครับ กันนี้ก็อยู่กับเกม Starbound อ่า โอเค อ่ะ เกม Starbound มาเล่นกันเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวผมสร้างตัวละครใหม่ แนะนำกันก่อนดีกว่า ตัวเกมนี้จะคล้ายๆ Terraria นะครับ เป็นแนว สอง ดี Dig Dig เป็นขุด ขุด dig dig เลย แป๊บนึงนะครับ เสียงดังดัง อ่า ตัวเกมก็จะปรับกราฟิกได้ไม่เยอะเหมือนเดิมนะครับ อ่า ปรับลดเสียงก่อน เสียงดังดัง รถใครร้องเนี่ย อ่า โอเค มา ตัวละครแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเผ่า เผ่าของมันก็ อ่า มนุษย์นี่ก็จะมี พรสวรรค์ในการ Craft ของอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ตัวนกนี่จะโดดสูงนะครับ แล้วก็ตกจากที่สูงได้เยอะกว่าชาวบ้านเขา อ่า ตัวสัตว์นี้จะวิ่งไวแล้วก็อันนี้กว่าครับ เลือดเยอะกว่า อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า ตัวปลา อะไร ตัวพืช ตัวพืชนี่จะชาร์จ energy ไวครับ ก็เหมือนกับมานาครับ เอาไว้ใช้พวกปืนหรือใช้ อ่า skill tech อะครับ เมื่ออยู่ในแดดเขาจะชาร์จไวกว่าชาวบ้านเขา ส่วนเผ่านี้จะเป็นเผ่าพวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือปลา ก็จะ มีความสามารถในการอยู่ในในน้ำได้นานกว่า ว่ายน้ำได้เร็วกว่า หุ่น หุ่นทำอะไรนะ ผมนี่ลืมเลย อ่ะ <laughs> เอาเป็นว่าตัวแสงนี่ก็จะส่วนใหญ่เขาจะ Craft เป็นอาวุธเป็นไอ้นี่นะครับ เป็น เอ่อ พวกปืน อ่ะ โอเค <coughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่กันเลยดีกว่า อ่ะ เอาผมเล่นคนแล้วกัน ผมชม เอายังไงดี เอ้ย อันนี้ อันนี้น่ารักว่ะ เอ่อ เอาผิวสี โทนเอเชียแล้วกัน ผมหัวล้านเนี่ยแหละ เสื้อกางเกง ท่ายืนครับ สามารถเลือกท่ายืนได้ด้วย personality ครับ <coughs> บ่งบอกบุคลิกภาพของแต่ละคน อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่เห็นเปลี่ยนเลย อ๋อ สีผม แล้วเนี่ย อืดไม่เปลี่ยน โอเค เอาเป็นคนแก่แล้วกันครับ ฮะ เสื้อข้างใน แจ็คเก็ต สี สีอะไรดี ผมเป็นคนไม่เลือกสี สีดำแล้วกัน กางเกง เกงก็สีดำแล้วกัน ชื่อตั้งได้ครับ อันนี้ก็โหมด โหมดถ้าเป็น casual ก็จะเป็นแค่ค่าตายแล้วเงินตกเฉยๆ ส่วนถ้าเป็นเด็กอันนี้ normal เวลาตายของก็จะตกทั้งหมด ถ้าเป็น hardcore ก็คือตายได้ครั้งเดียว เรามาลองดู hardcore กันดีกว่า มาดูกันว่า หนึ่งชีวิตผมจะไปได้ไกลขนาดไหน อ่า อันนี้ดีกว่าเนาะ อ่า ลองดูกัน เริ่มเกมมาปุ๊บ ก็จะมี quest มาก่อนเลย อ่า อ๋อ อันนี้คือเนื้อหาเกมใน อ่า patch นี้นะครับ อ่า ก็จะคือ อ่า อะไร ยานเราพังอยู่ อ่า โอเค เปิดระบบยาน อ่า รับของมา อันนี้จะเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับ อ่า ขุดหรือดูดนะครับ Repair Teleport เป็น อันนี้จะเป็น mission ที่เป็น ธรรมดาครับ ไม่ได้เป็น mission ที่เป็น dungeon อันนี้จะเป็น mission ที่เป็น dungeon อ่ะ ไป ลองไปกันดูดีกว่า อึ๊บ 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 เขาบอกว่า เขาต้องการ ยี่สิบ อ่า ตัวนี้ครับ Core Frame Mate ครับ ลองไปดูกัน เอาลง planet ไปเลย เอ้า มันเกิดดาวเดียวกับตัว ตัวละครเก่าตัวผมด้วย อ่า ตัวดาบอาวุธแต่ละอันก็จะแตกต่างกันออกไปครับ อันนี้จะเป็น one hand โอ้ย ซึ่ง one hand เนี่ย เราสามารถใส่คู่กับโล่ได้ อ่า เดี๋ยวลอง move มาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่า นี้ถ้าใส่โล่ก็จะอยู่ในมือขวา อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ไฟฉายดีกว่า อ่า นี่เป็นไง ถือดาบกับไฟฉาย เออ เข้ากันดี อ่ะ ลองไปดู นี่ เฮ้ย อ่ะ ไป เต็นท์นี่คือ เราสามารถเข้าไปนอนได้ครับ เรานอนแล้วก็จะเพิ่มพลัง อันนี้สัญลักษณ์ว่าแก้ผ้าอยู่ ทำไมนอนต้องแก้ผ้าล่ะ เออ นี่ก็ เดี๋ยวเรากลับไปบ้านที่ตัวละครหลักผมอยู่ดีกว่าเนาะ ไม่อยากพาไปบ้านเลยเขินน่ะ บ้านไม่สวย อ่ะ เรามาถึงแล้วครับบ้าน บ้านแสนสุข หรือเปล่า จะสุขหรือเปล่าเนาะ อ่ะ เรามาเตรียมของนี่กันดีกว่า อืม เออผมอยากรู้เหมือนกันว่าคนมัน Craft อะไรได้บ้าง เขาบอก Craft ได้เยอะกว่าชาวบ้านเขา ไหนวะ ก็ไม่เห็นเยอะกว่า มีหมวก ดาบ ขวาน มัน Craft อะไรของข้างล่างได้บ้าง อืม ก็ไม่ค่อยต่างอะไรนะ <laughs> ชุดน่ารักดีจัง เอ โอ เอ โอ ก็ไม่เห็น Craft ได้เยอะกว่าเลย เดี๋ยวไปเอาแร่มา Craft ชุดชุดก่อนแล้วกันครับ ก่อนที่จะออกไปลุย เอ๊ะ แร่ผมเก็บไว้ไหนเนี่ย แร่ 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 รู้สึกว่าตอนนี้มีดีสุดก็แค่ไทเทเนียมบาร์ใช่ไหม น่าจะอย่างนั้นเนาะ ไทเทเนียมก็ไทเทเนียม ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับ <coughs> เนาะไปอยู่ข้างบนทำไมล่ะเนี่ย โอเค หลังจากเตรียมของกันนานแล้ว อ่ะ มา เราได้แล้วครับ เราได้นายอำเภอลิกมาแล้ว อ่ะ ผมมีคำถามจะถามคุณสามข้อ ไม่ใช่แล้ว <laughs> โอเคครับ ไป เราไป เพื่อที่ไปหาแร่กันเนี่ยครับ มีแค่ชุดกับ เอ่อ อาวุธ อุ๊ย โห ไม่ ไม่มีแบนเดดมาด้วย นอน เก็บยา เอ้ย เอา แล้วในพวกนี้ผมไม่ได้มาลื้อเหรอ เกมนี้ก็จะค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึงตรงที่ว่าเราต้องขุดลงไปเพื่อที่หาแร่เหมือนพวก Terraria Minecraft อะไรพวกนี้นะครับ แต่ความสนุกของมันก็คือ เอ่อ หลังจากที่เราได้ของมาเพื่อพัฒนาตัวเองหรือว่าพัฒนา quest แล้วเนี่ย เราสามารถไป อ่า ลุยยัง dungeon หรือ mission ใหญ่ๆได้นะครับ ก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งตัวเกมเนี้ย มันจะ โอ้ เลิกฟันสักทีรำคาญ ตัวเกมเนี้ยมันจะมี อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ ลดหนึ่ง มันจะมี ลืมเลย มัน มันจะมีระบบนิเวศที่ต่างกันไปแต่ละดาวนะครับ แต่ละดาวจะมีระบบนิเวศที่ไม่เหมือนกัน อัน อันนี้ปืนอะไรเนี่ย โอ้ ช้าเชียว โอ้ย เฮ้ย ไวเหมือนกันนี่หว่า โอ้ย Energy หมดครับ ขุดไปทางไหนต่อ ซึ่งระบบนิเวศที่ต่างกันออกไปแต่ละดาวเนี่ยครับ เฮ้ย เอานี้ก่อน เอามาทำแบนเดจ ในแต่ละดาวที่มันต่างออกไปเนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถพบเจอ เอ็น พี ซี หรือว่าพบเจอแร่ที่แปลกออกไปได้ หรือพืชที่แปลกออกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง Craft โดยการกดปุ่ม C ขึ้นมา อ่า อ๋อ แต่ละเผ่าจะ Craft ธงได้ไม่เหมือนกันครับ อ่า craft bandage ออกมาได้สามอันก็เอาสามอันเนาะ เอ่อ มองไม่เห็นน่ะ แต่ไม่อยากใส่ไฟฉาย ขุดตรงนี้แล้วกันเนาะ ช่วงแรกๆก็จะขุดยากนิดนึงครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวขุดของเราเนี่ย มันยัง ไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงหลังๆ เราก็จะสามารถ craft เป็นที่ขุดเลย เป็น pick ได้เลย อ่า หรือว่าจะใช้ไอ้อันเนี้ยอัปเกรดจนมันสามารถขุดได้แรงๆก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราขุดลงไปเรื่อยๆเนาะ ไม่มีซาวครับ เฮ้ย โอ้โห ไม่ตาย อันนี้จะเป็น หม้อ status ครับ อืม มันชื่อ status pot มันสามารถเราเจอได้ตามทางหรือว่าจะขุดไปตั้งที่บ้านก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะสุ่ม status ต่างๆนะครับ บางทีก็ดี บางทีก็ไม่ดี มีตั้งแต่ธรรมดายันติดพิษอะครับ เฮ้ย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  มันจะกัดแล้วเนี่ย <coughs> มันก็มืดเหลือเกิน ยังไม่เจอทางเลย <laughs> นี่ลงมาไกลแล้วนะ เอ่อ ผมนี่เหนื่อยเลย เราเห็นแสงแล้วครับ แร่ที่เราต้องการครับ คอเฟกเมนต์ครับ เรา เราไปเอามันเลยดีกว่า ไป ไป ไปเร็ว เดี๋ยวนะ แล้วตอนขึ้นล่ะ ตอน ตอนขึ้น เราขุดลงมาเป็นแนวนี้ ใช่ไหม ฮึบ ฮึบ โอเค ต้องขุดขึ้นใช่ไหม อ่ะ โอเคครับ เราจะได้กันครบแล้วครับ เขาต้องการ core fragment ยี่สิบ อัน โอเค ตอนนี้เราได้ครบ ทั้งหมด ยี่สิบ อันแล้ว ตอนนี้ก็เป็นขาขึ้นแล้ว ผมนี่เหนื่อยเลย เย่ ถ้าเป็นปกติผมก็คงฆ่าตัวละครให้ตาย แล้วก็ให้มันไปเกิดบนยาน แล้วก็กลับไปเลย แต่อันนี้เราอยู่ใน hardcore mode ครับ เราจะทำอย่างนั้นไม่ได้ เราจะใช้ชีวิตง่ายๆอย่างนั้นไม่ได้ เอิ่ม มืดเชียว เอิ่ม เราลงมาทางตรงนะครับ เราก็ต้องขึ้น ได้แร่ด้วย อ่ะ ตอนนี้เรากลับมาที่เดิมแล้ว ที่ที่เราเจอ อ่า stasis pod อ๋อ เราได้อะไรมาเนี่ย ได้วิ่งเร็วครับ อืม แล้วเราไปทางไหนต่อดี ไปตรงนี้แล้วกันเนาะ อึ๊บ อ้าว กำ อึ๊บ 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 จ้ะ ทางเข้ารูมันอยู่ไหน อึ๊บ อืม โอเค โอ้ เราเคยลงมาทางไหนวะ เอาละ เราเจอแสง ถึงหรือยังเนี่ย ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอเค เราทำตรงนี้ให้เป็นที่ยืนก่อน โอเค กระโดดขึ้นไป จากรูนี้แล้ว เราน่าจะใกล้ความจริงแล้วครับ ถึงแล้วครับ โอ้โห เราไม่ได้ฆ่าตัวตาย โอเคครับ เรากลับมาถึงพื้นพิภพอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราเจอแสงแล้ว นี่ครับ ถ้ามันมีรูเล็กๆแบบนี้ แล้วถ้าเป็นแสงปุ๊บ เราสามารถวาร์ปกลับไปได้เลย โอเค เราจะมาซ่อมยานกัน ถ่ายซ่อมน่ารักจัง โอเคครับ ซ่อมยานเสร็จ เขาว่าไงเนี่ย ต้องการ เอ่อ คิตตันครับ เราต้องไปหา จากไหนนะ อืม เขาบอกว่าเราควรจะไปหา หาที่ ไปดูสักที่ในเกตนะครับ เอ่อ เราไปดูที่เกตกัน อ่ะ พอเราซ่อมยานเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เรายังจะยังใช้งานไม่ได้นะครับ เราต้องไปเอาคิตตันมาก่อน แต่เราสามารถใช้ยานส่วนนี้ได้แล้ว ส่วนที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเกมเนี้ยมันเปลี่ยนดาวได้ เราแม่งโคตรไซไฟอ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ อ่า เขาบอกให้เราไปเกตใช่ไหม อ่ะ ไป <coughs> เนี่ยครับ อืม เป็นไง อืมเราจะดูก็ได้หรือไม่ดูก็ได้ครับ เราเดินออกมานั่งเดินออกมาเตรียมของอะไรพวกนี้ก็ได้ ซึ่งแน่นอนครับเมื่อมันเดินทางได้อ่ะติดติด มันเดินทางได้ใช่ไหมครับ มันก็จะมีค่าของน้ำมัน หรือว่าจะเซตดาวนะให้เป็นเป็น home ก็ได้นะครับ หรือจะกลับบ้านก็ได้ นี่คือดูตำแหน่งของเรา แน่นอนว่ามันเดินทางได้ อันนี้เป็นกาแล็กซี่กาแล็กซี่หนึ่งใช่ไหมครับ เรามาดู มันก็มีหลายกาแล็กซี่เลยให้เราไป กว้างมาก มันเยอะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควร ก็ถ้าเราเดินทางไกลใช่ไหมครับสมมุติเรามาที่นี่ ปุ๊บ ตอนนี้ระบบมันยังเสียอยู่ ถ้ามันเดินทางมาใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถดูได้ว่ามันต้องใช้น้ำมันเท่าไหร่ โอเค ไป เราลงไปที่เกตดีกว่า โอเค มาถึงเกตครับ เกตก็คือเหมือนจะเป็น port ที่ ทุกคนบนจักรวาล ทุกกาแล็กซี่จะมาเจอกันเพื่อจะมา รับภารกิจต่างๆนะครับ อันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเขาจะให้เราทำอะไร มีร้านขายของด้วย นะมีน้ำมันขายด้วย อันนี้เป็นล็อกเกอร์ครับ โอ้ยโอ้ยกระตุก Bug Hunter ครับ ให้ล่าแมลง โอเคไปล่าแมลงกันอีกอะเออนี่ครับ มีตู้เกมด้วย ตึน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  มีเลือดด้วยนะ มี status ด้วย ผมผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าเกมมันทำมาเพื่ออะไร แต่นึกถึงไอ้นี่ไหมครับ Windows สมัยก่อนอ่าทางตัน ที่ screen saver ที่เราไม่รู้จะทำอะไร เราก็จะเปิดมันนั่งดู ทั้งๆที่มันก็บังคับอะไรไม่ได้ ทางนี้ล่ะ ทางนี้ทางว่าง นะก็เจอ อ๋อ ไปทางนี้ได้ นึกว่าเล่นดูม เด็กสมัยนี้เกิดทันหรือเปล่าวะ ดูม หืม อิสระอยู่ข้างนอกครับ แล้วมันออกยังไงอ่ะ เสียเวลาไปดีกว่า แต่ในเกตนี่เราจะไม่สามารถขุดอะไรได้นะครับ ไป เราจะฟันทำไมเนี่ย <coughs> นะโอเคถึงบ้านแล้ว เขาบอกว่าให้เราทำ ที่จับ อ่าตัวที่จับแมลงเพื่อที่จะไปจับแมลงนะครับ อ่าที่จับแมลงใช้อะไรบ้างเนี่ยใช้วูดนะครับแล้วก็ใช้เปิดไม่ใช่ละนี่ ใช้ อ่ ผ้าจักสาน อุ้ย เสื้อผ้ามันทอได้เยอะจัง อ๋อ อันนี้หรือเปล่าที่จะเยอะกว่าชาวบ้านเขา ทำผ้าคลุมได้ด้วย <laughs> เจ๋งอ่ะ อ่ะ เรา Craft อันนี้กันดีกว่า Craft ทั้งหมดมันใช้อะไรนะ อุ้ย ใช้ทั้งหมดไม่ดีหรอก เดี๋ยว เอาไว้ Craft ทำยะ ทำแบนเดดบ้าง สักสิบอัน ต้นไม้สะดุ้งครับ <coughs> ไม้ล้มแล้ว เมื่อเราโค่นต้นไม้ใช่ไหม เราต้องปลูกต้นไม้ทดแทนด้วย ปลูกไว้ อ่า ไม่งั้นเดี๋ยวเยาวชนรุ่นๆต่อไปจะไม่มีใช้นะครับ เกี่ยวไหมเนี่ย <coughs> อ่า โอเค ที่จับแมลง โอเค ได้แล้ว บักหนึ่ง โอเค เราไปหาจับแมลงกันดีกว่า แมลงอยู่ไหน โอ้ย หลังจากเราเดินมานาน <laughs> เราก็เจอแล้วครับ แมลง นี่ครับ อ้าว นี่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 อยู่นี่อยู่นี่ มันอยู่นี่ครับ นี่ เราเจอแล้วครับ เราจะไม่ปล่อยให้มันหลุดไป ปุ๊บ อ่า ได้มาแล้วหนึ่งตัวครับ เดินมาตั้งนานได้หนึ่งตัว status pot อ่า วิ่งไวครับ ลดระยะเวลาได้ แต่แมลงอยู่ไหนล่ะ เราเดินวนจนมาถึงบ้านเราแล้ว <laughs> เราก็ยังไม่เจอแมลงครับ เรา เรา เราขอใช้แมลงที่บ้านไปแล้วกันเนาะ เขาคงไม่ว่าอะไรหรอก อ้าว จะปิดไฟทำไมล่ะเนี่ย เอ้า เออเนาะ ปึ๊บ อ่ะ ปิดอีก อืม ไป อ่ะ อ่ะ ติด ติด เอิ่ม อ่ะ ออกกลับ กลับยาว กลับยาน โอ้ บีมแพลเน็ตครับ บีมทูแพลเน็ต ชุบ ได้มาจาก status pod เมื่อกี้ครับ กดนะครับ เอ้ย จะคุย เอ็น พี ซี อ่า เราก็ได้โต๊ะนี้มา Iron Craft Table ครับ อ่า ก็เดินหารับ quest ในนี้ครับ อืม ต้องไปรับที่ใครล่ะ เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยว part หน้าเรามาดูกันต่อว่านายอำเภอเล็บไม่ใช่นายอำเภอลิกนะครับ จะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันครับ